สวัสดีครับ บรรยายธรรมเดอะซีรี่ย์กลับมาอีกครั้งนะครับ วันนี้ EP 2 หรือ episode ที่ 2 ใช้ชื่อตอนว่าเข้าใจผิดนะครับ เรามาดูว่าใครเข้าใจผิดใคร หรือใครทำให้เรื่องใหญ่โตไป เรามาดูกันนะครับ ก็วันนี้เราใช้ในพระธรรมมาระโกบทที่ 3 นะครับ ข้อ 20 ถึง 30 ดูว่าพระเจ้าจะทรงนำอย่างไรนะครับดีไหมครับ วันนี้ผมอาจารย์ป๊อปก็จะเป็นผู้ที่ดำเนินรายการในช่วงนี้ ก็ดูว่าพระเจ้าจะทรงนำพวกเราอย่างไร เรามาฟังพระคำพระวจนะของพระเจ้าในมาระโกกันนะครับ
แล้วพระเยซูเสด็จเข้าไปในบ้าน ฝูงชนก็มาชุมนุมกันอีก จนพระองค์กับสาวกไม่มีเวลาแม้แต่จะรับประทานอาหาร เมื่อครอบครัวของพระองค์ได้ยินเรื่องนี้ก็มาเพื่อจะรั้งพระองค์ไว้ เพราะพวกเขาพูดว่าเขาเสียสติไปแล้ว และพวกธรรมาจารย์ซึ่งมาจากกรุงเยรูซาเล็มพูดว่า เขาถูกเบเอลเซบุบเข้าสิง จึงขับผีออกได้โดยอาศัยเจ้าแห่งผี พระเยซูจึงทรงเรียกพวกเขามา และตรัสกับพวกเขาโดยยกคำอุปมาว่า ซาตานจะไล่ซาตานออกได้อย่างไร หากอาณาจักรใดแตกแยกกันเอง อาณาจักรนั้นย่อมตั้งอยู่ไม่ได้ หากครอบครัวใดแตกแยกกันเอง ครอบครัวนั้นย่อมตั้งอยู่ไม่ได้ และถ้าซาตานต่อต้านตัวเองและแตกแยกกัน มันก็ตั้งอยู่ไม่ได้ จุดจบของมันก็มาถึงแล้ว อันที่จริง ไม่มีใครจะสามารถเข้าไปในบ้านของคนที่แข็งแรง และขนเอาทรัพย์สินของเขาไป เว้นแต่จะจับคนแข็งแรงนั้นมัดไว้ก่อน แล้วจึงปล้นบ้านของเขาได้ เราบอกความจริงแก่ท่านว่า บาปและการหมิ่นประมาททุกอย่างของมนุษย์ทรงอภัยให้ได้ แต่ผู้ใดหมิ่นประมาทพระวิญญาณบริสุทธิ์จะไม่มีวันได้รับการอภัย เขาได้ทำความผิดอันเป็นบาปที่ติดตัวไปตลอดกาล พระองค์ตรัสเช่นนี้ เพราะพวกเขากล่าวว่าเขามีวิญญาณชั่วเข้าสิง
เอาล่ะครับ เรามาร่วมใจอธิษฐานครับ พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะคำของพระองค์ในมาระโก บทที่ 3 ข้อ 20 ถึง 30 ขอพระเจ้าประทานสติปัญญากำลังความคิด ให้ลูกสามารถบรรยายธรรมให้เกิดความเข้าใจเกิดสติปัญญาที่พระเจ้าประทานให้ ขอบคุณพระเจ้าในทุกสิ่งในนามพระเยซูคริสต์ เอเมน เอาละครับ บรรยายธรรมเดอะซีรี่ย์วันนี้เสนอในตอนที่ชื่อว่าเข้าใจผิดเรามาดูกันก่อนครับ พระเยซูเสด็จเข้าไปในบ้าน ฝูงชนก็มาชุมนุมกัน อีก จนพระองค์กับสาวกไม่มีเวลา แม้จะรับประทานอาหาร ข้อแรกก็ชัดเจนครับ ทุกคนได้ยินกิตติศัพท์ ได้ยินความสำคัญ อยากได้ประโยชน์จากพระเยซูคริสต์ ทุกคนเข้ามาครับ จะมาด้วยท่าทีอะไรก็ตาม ขอรับการช่วยเหลือ ขอการรักษา อะไรต่างๆนานาเต็มไปหมด พระเจ้า ทรงเปิดโอกาสให้ชนทุกชั้น คนมีสตางค์คนไม่มีสตางค์คนป่วย คนครอบครัวแตกแยก แม้กระทั่งธรรมาจารย์หรือฟาริสี เอาละครับพี่น้องพระเจ้าให้โอกาสเราทุกคน นะครับ ข้อ21ครับเมื่อครอบครัวของพระองค์ได้ยินเรื่องนี้ก็มาเพื่อจะรั้งพระองค์ไว้ พี่น้องครับ และเพราะพวกเขาพูดว่าเขาเสียสติไปแล้ว เกิดความเข้าใจผิดในครอบครัวเล็กน้อย พระเยซูมุงานหนักทำงานหนัก หลายครั้งเราทำงานหนักแล้วเราก็ลืมกินข้าว นะครับ แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กน้อยและเรื่องจิ๊บจิ๊บในครอบครัว เราก็ให้อภัยกันได้เมื่อเสร็จงานเราก็มากินนะครับ ทีนี้เรื่องใหญ่ที่เกิดขึ้นความเข้าใจผิดอันต่อไปคือพวกธรรมจารย์ซึ่งมาจากกรุงเยรูซาเล็มพูดว่า เขาถูกเบเอลเซบุเข้าสิงจึงขับผีออกได้โดยอาศัยเจ้าแห่งผี พี่น้องที่รักครับ ในสิ่งที่ธรรมาจารย์เข้าใจผิดในตัวพระเยซูคริสต์ พระเยซูคริสต์ทรงรักษาคนเจ็บป่วยให้หาย ทรงขับผีที่อยู่ในตัวของคน ที่ปล่อยให้วิญญาณชั่วเข้าสิงนั้นขับมันออกไปและไล่มันออกไป พี่น้องที่รักครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือ พวกธรรมาจารย์ไม่รู้จริง ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือในเมื่อเขาไม่รู้จริง เขาก็พูดแบบพล่อยๆขออนุญาตใช้คำไม่สุภาพนะครับ เขาบอกว่าเขาถูกเบลเซบุกเข้าสิงจึงขับผีออกได้โดยอาศัยเจ้าแห่งผี พี่น้องครับผมไปค้นคว้ามาเบลเซบุกเนี่ยคือแมลงวันครับ เขาบอกเป็นเจ้าแห่งแมลงวันเป็นปีศาจแมลงวัน ไอ้ตัวเนี้ยมันสกปรก ชอบทำความหายนะเกิดขึ้น นะครับเบลเซบุกคือรูปเคารพที่หน้าตาเป็นไงไม่รู้แต่รู้ว่ามีนิสัยแบบแมลงวัน เอาละครับพี่น้องอย่าไปสนใจมัน นะครับเรามาดูต่อครับ แต่พระเยซูคริสต์ทรงรู้ครับว่าพวกธรรมจารย์คิดอย่างไร พระองค์อยู่ดีๆพระองค์ก็ทรงพูด ทรงเรียกพวกเขามาและตรัสกับพวกเขาเป็นคำอุปมาเป็นคำเปรียบเปรยว่าซาตานจะไล่ซาตานออกได้อย่างไร หากอาณาจักรใดแตกแยกกันเองอาณาจักรนั้นย่อมตั้งอยู่ไม่ได้ พี่น้องครับ ในส่วนของ ความเป็นการปกครองต้องมีหัวหน้า แล้วถ้าเกิดเป็น มารซาตานที่เป็นหัวหน้า แล้ว ไอ้สิ่งที่ธรรมอาจารย์บอกว่าพระเยซูคือมารซาตาน พระเยซูไปไล่มันแสดงว่า มารซาตาน จะขับไล่ซาตานออกได้อย่างไร นี่คือสิ่งตรงนี้ครับ แล้วพระองค์ทรงยกเรื่องครอบครัวครับ ฟังดีนะครับข้อ25ครับหากครอบครัวใดแตกแยกกันเองครอบครัวนั้นย่อมตั้งอยู่ไม่ได้ เอาละครับเรามาดูครับเมื่อคืนผมมีโอกาสได้ฟังการถ่ายทอดสดของอาจารย์หลายๆท่านเป็นระดับปรมาจารย์ทั้งนั้นนะครับแต่ท่านหนึ่งท่านบอกว่า ท่านเล่าถึงครอบครัวของท่าน สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือการที่ครอบครัวไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน นะครับ ท่านเป็นคนรับใช้พระเจ้าแบบ มุ่งไปข้างหน้า มุสุดชีวิตเพราะรักพระเจ้ามาก พระเจ้าช่วยหลายเรื่องสำหรับชีวิตของท่าน แล้วพระเจ้าก็ประทานผู้หญิงคนหนึ่ง ให้เป็นคู่ชีวิตคู่พระพรคู่ประธรรม แล้วลูกที่เกิดขึ้นเป็นมรดกที่พระเจ้ามอบให้ แต่กระนั้นเอง ตัวอาจารย์ท่านก็มุทำงานรับใช้พระเจ้าสุดชีวิต และลืมไปว่า เขายังมีคนข้างหลัง ที่คอยอยู่ พี่น้องครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือการไม่เข้าใจกันเข้าใจผิด ทำให้ไม่เป็นหนึ่งเดียวกันอาจารย์ท่านสรุปเรื่องยาวให้สั้นนะครับผมขอสรุปแบบนี้อาจารย์ท่านบอกว่าพระเจ้าเมตตาให้เธอเข้าใจ แต่คงใช้เวลาหลายปีนะครับ เข้าใจในสิ่งที่ท่านรับใช้พระเจ้า แล้วอธิบายแล้วนำอีกสองคนก็คือทั้งลูกและภรรยามาเป็นทีมเดียวกันในงานรับใช้เพื่อสนับสนุนครับ นี่ขอบคุณพระเจ้าด้วยความเมตตาและด้วยความ การให้อภัยที่พระเจ้าทรงให้อภัยเรา แม้เราจะทำงานหนักก็จริงแต่พระเจ้าให้สติปัญญาครับให้ทีมของเรานั้นเข้มแข็งและมั่นคงเพื่อเป็นทีมเดียวกันในการสนับสนุนและรับใช้พระเจ้าด้วยกัน มีอะไรถามไถ่ซึ่งกันและกันซึ่งตรงตามพระวจนะ จงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองฉะนั้นสิ่งที่รักตนเองคือตัวท่านอาจารย์เองกับภรรยา แต่งงานกันแล้วเป็นคู่พระพรเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วฉะนั้นเราต้องรักตนเองโดยการเราถามภรรยาของเราว่าเราจะรับใช้พระเจ้าด้วยกัน ตามนี้ตามนี้นะครับ หรือไปด้วยกัน และเป็นทีมครับ นี่คือสิ่งที่ท่านอาจารย์สรุป และเรามาเห็นอย่างนี้ครับ หากครอบครัวใดแตกแยกกันเองครอบครัวนั้นย่อมตั้งอยู่ไม่ได้ ฉะนั้นในงานรับใช้ของเราจะต้องมีกันและกันอยู่ครับ เพื่อช่วยกันสนับสนุนและกัน ถ้าแตกแยกกันเองครอบครัวก็ตั้งอยู่ไม่ได้ไม่สามารถเป็นครอบครัวได้ข้อ26ครับ และถ้าซาตานต่อต้านตัวเองและแตกแยกกันเองมันจะตั้งอยู่ได้อย่างไรจุดจบของมันก็จะมาถึงแล้วพี่น้องครับฉะนั้นครอบครัวนั้นจะไม่ถึงจุดจบ ก็ต่อเมื่อพระเมตตาของพระเจ้าที่มาถึงเราสติปัญญาของพระเจ้าที่มาถึงเราและ สิ่งที่นอกเหนือจากนั้นคือการให้อภัยที่พระเยซูคริสต์มีต่อเราทั้งหลายและต่อครอบครัว พระเจ้าจะประสานให้เราเป็นหนึ่ง ทีนี้เรามาดูครับในข้อ27อันที่จริงไม่มีใครจะ สามารถเข้าไปในบ้าน ของคนที่แข็งแรงและขนเอาทรัพย์สินของเขาไปเว้นแต่จะจับคนที่แข็งแรงและมัดไว้ก่อนแล้วจึงปล้นบ้านของเขาได้ พี่น้องครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือหากครอบครัวไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้ว สิ่งที่มันเข้ามามารครับ มันจะเข้ามาเพื่อทำลาย ในสิ่งที่เป็นสิ่งที่รักที่สุด และมันฆ่าเอาทุกอย่าง ปล้นเอาไป แล้วมันก็จะจับคนที่แข็งแรงที่สุดนั่นแหละครับเข้าไปอยู่ใน กลยุทธ์ของมัน เพราะเราหลงกล พี่น้องครับวันนี้เราต้องฉลาดครับเราต้องเป็นหนึ่งเดียวกันเราต้องเข้าใจในสถานการณ์ของครอบครัวเรา เช่นเดียวกันครับในคริสตจักรของเรา เรามีกันอยู่หลายคนเราต้องรักกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน หากคนหนึ่งคนใดเข้าใจผิด จะทำให้สิ่งที่เข้าใจผิดนั้นเป็นเรื่องใหญ่ เป็นเชื้อโรคที่ติดกันง่ายเหมือนช่วงนี้นะครับติดกันง่ายเหลือเกิน แต่พี่น้องครับเรามีทางป้องกันครับเราป้องกันไม่เข้าใจผิดได้คือการทำความเข้าใจและสื่อสารซึ่งกันและกันและอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกัน เราขอบคุณพระเจ้าครับที่พระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาให้เราฉลาด ให้เราไม่เข้าใจผิดซึ่งกันและกันในคริสตจักรของเราจะตั้งอยู่ได้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้แข็งแรงด้วยกันได้ ถามสารทุกข์สุขดิบอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันขอพระเมตตาขอพระปัญญาของพระเจ้าที่มาถึงเราและ คนในคริสตจักรของเราเพื่อจะเป็นหนึ่งเดียวกันเราจะทำงานรับใช้ด้วยกันขอบคุณพระเจ้าในข้อ28บอกไงครับเราบอกความจริงแก่ท่านว่าบาปและการหมิ่นประมาททุกอย่างของมนุษย์ทรงอภัยให้ได้ นี่ครับนี่คือ เขาเรียกว่าความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เพราะพระเจ้ายิ่งใหญ่ครับพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าองค์เดียวที่ให้อภัย เพราะมนุษย์เราทำบาปหมิ่นประมาททุกอย่าง มนุษย์เราโง่ครับ มนุษย์เราคิดไม่ทันมนุษย์เราสิ้นไร้ไม้ตอก แต่มนุษย์เรามีข้อดีคือเรามีพระเจ้ามีผู้ทรงให้อภัยเรา แต่สิ่งที่พระเจ้ายอมไม่ได้ครับเรามาดูกันครับ ข้อ29ครับ แต่ผู้ใดหมิ่นประมาทพระวิญญาณบริสุทธิ์จะไม่มีวันได้รับการให้อภัย เขาได้ทำผิดอันเป็นบาปที่ติดตัวไปตลอดกาล พี่น้องครับ ในระหว่างที่ศึกษาเรื่องนี้ อาจารย์ท่านหนึ่งก็ได้สอนเรื่องนี้นะครับ ท่านบอกว่า คริสเตียนเนี่ยครับ เป็น ความเชื่อที่มีเทวนิยม กับมีบางคนที่เชื่อในบางศาสนาที่เป็นอเทวนิยม ฉะนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ภาษาอังกฤษใช้คำว่า Holy Spirit คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นพระเจ้าครับอันนี้คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้และเราต้องเข้าใจในส่วนนี้ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์คือพระเจ้า ผมจะไม่ลงลึกในส่วนของลัทธิหรือศาสนาหรือว่าศาสนศาสตร์ต่างๆแต่ผมกำลังจะบอกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่มีวัน ถ้าหมิ่นประมาทพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่มีวันได้รับการให้อภัย พี่น้องครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาเหล่านั้นจะไม่ได้ให้อภัยเหมือนอย่างพระวจนะของพระเจ้าหากคุณดับพระวิญญาณคุณไม่สามารถไปจุดติดพระวิญญาณได้อีก เพราะคุณได้ดับไปแล้วและคุณได้ เป็นปฏิปักษ์ต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ไปแล้ว นั่นคือสิ่งที่น่ากลัว ฉะนั้นพระเจ้าทรงเตือนว่าพระองค์ทรงให้อภัยและให้อภัยในความหมิ่นประมาทของมนุษย์ความคิดของมนุษย์ได้แต่หากวันนี้คุณหมิ่นประมาทพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระองค์ไม่ให้อภัย นั่นคือบาปติดตัวที่คุณจะติดตัวจนถึงลงนรก พี่น้องครับ พระองค์ตรัสเช่นนี้เพราะพวกเขากล่าวว่าเขามีวิญญาณชั่วเข้าสิง นี่ครับพวกธรรมจารย์ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีในเรื่องนี้ แล้วก็อุปโลกขึ้นมาว่าเบลเซบูลเนี่ย เป็นผู้ที่เข้าสิงพระเยซูพี่น้องครับคริสตจักรของเรามีหลายเรื่องที่เราหลายครั้งเราเข้าใจผิด แต่วันนี้ขอให้เรานั้นเข้าใจในสิ่งที่ถูกต้องคือพระเยซูคริสต์ทรงเป็นเจ้าแห่งคริสตจักร เป็นพระเจ้าที่อยู่ในคริสตจักรเป็นพระเจ้าที่ทรงสถิตอยู่กับพวกเราเป็นพระเจ้าที่ให้อภัย เป็นพระเจ้าที่ทรงรักพวกเราและต้องการเห็นพวกเราทุกคนมีสันติสุขของพระเจ้าโดยการเป็นหนึ่งเดียวกัน พี่น้องครับเราขอบคุณพระเจ้าในสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะพระเจ้าทรงให้เราเข้าใจและเรียนรู้และเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน นะครับ พระเจ้าก็คงบอกกับพวกเราว่าหากครอบครัวใดแตกแยกกันเองครอบครัวนั้นย่อมตั้งอยู่ไม่ได้ ถ้าผมขออนุญาต ปรับวลีบางคำนะครับหากคริสตจักรใดแตกแยกกันเองคริสตจักรนั้นย่อมตั้งอยู่ไม่ได้ ขอเราทั้งหลายนั้นกลับใจใหม่ครับเพื่อเราจะเข้าใจในพระวจนะของพระเจ้าเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันรักคริสตจักร รักในการอ่านพระคัมภีร์รักในการอธิษฐานรักในการสามัคคีธรรมสัตย์ซื่อในการที่ถวายสิบลดผมเชื่อว่าพระเจ้าทรงต้องการให้พวกเราทุกคนเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เพื่อคริสตจักรของพระเจ้าจะขยายออกไปอาณาจักรของพระเจ้าจะยิ่งใหญ่ เพราะพระเจ้าทรงใช้และทรงเรียกและทรงเลือกพวกเราทุกคน เราขอบคุณพระเจ้าในการทรงนำของพระองค์ที่มาถึงเรา ในวันนี้ขอบคุณพระเจ้าครับบรรยายธรรมเดอะซีรี่ย์ก็จบลงและพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับก็วันนี้เราจะอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าพระบิดา ขอพระเจ้าทรงยกโทษความผิดบาปแก่พวกเราที่เราไม่เข้าใจพระองค์ไม่เข้าใจเพื่อนบ้านแต่ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาให้เรานั้นยำเกรงในพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อเราจะฉลาดและมีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า และทำให้เรานั้นรู้ว่าพระเยซูคริสต์ ไม่ได้ถูกผีสิงแต่พระเยซูคริสต์ทรงมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงโปรดให้เรานั้น ได้รับการให้อภัยได้รับการรักษาให้เราเจริญรุ่งเรืองให้เรามีสันติสุข เราขอบคุณพระเจ้าในการทรงนำและทรงสถิตของพระองค์ที่อยู่ท่ามกลางพวกเรา เราขอบคุณพระเจ้าในทุกสิ่งที่พระองค์ทรงเมตตากับพวกเราให้เราเรียนรู้และเข้าใจ ในน้ำพระทัยของพระเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าในทุกสิ่งในนามพระเยซูคริสต์เอเมน วันนี้ก็หมดเวลาลงนะครับผมอาจารย์ป๊อปก็ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับสวัสดีครับ